วันนี้เราอยู่กันกับ demo ของเกมผีที่น่าสนใจมาก คือที่น่าสนใจเพราะภาพมันหลอนสุดๆ Lost in Dread เรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนลุมกลั่นแกล้งและบูลลี่อยู่เป็นประจำ แต่ว่านี่ไม่ใช่การบูลลี่ธรรมดา เพราะว่าเพื่อนๆ ดันเป็นผู้ใช้คุณไสย
今でも青が澄んでいる。今でも。
ผิดเรื่อง แต่ในเกมมันใช้คุณไสยจริงๆนะ เด็กคนนี้ได้ถูกเพื่อนๆรุมบูลลี่ ด้วยการใช้ศาสตร์มืดมนต์ดำสาปแช่ง และเขาได้ถูกส่งไปที่โลกของวิญญาณ และเขาต้องเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ ซึ่งในเกมนี้ก็ได้มีระบบเกมสุด unique นะครับ ก็คือการปิดหูเพื่อลดความกลัว ปิดหูนะ แต่ไม่ปิดตา แล้วผีอยู่ตรงหน้า อันนี้หายกลัวแน่นะ ก็เช่นเคยนะครับ เริ่มต้นคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผม แล้วมาพิสูจน์กันว่าเกมนี้มันจะหลอนจริงไหม โอ้โอเฮ้ย เหมือนใน demo เริ่มมาเราจะอยู่ในโลกวิญญาณเลยนะครับ โอ้ อันนี้หลบผีหรือหลบเพื่อนในล็อกเกอร์ ไม่รู้อุ๊ยเดี๋ยวก่อน การได้ยินเสียงของผีนั้นจะเพิ่มค่าความกลัวของคุณ และถ้าค่าความกลัวเต็ม คุณจะตัวแข็งทื่อและก็ตาย ปิดหูของคุณเพื่อหลบเลี่ยงความกลัว อบอ๋อ ระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เป็นผมผมก็กลัวอยู่ดีนะ ไออุดหูนี่มันช่วยได้จริงเหรอ อุ้ย ผีไปแล้ว โห ผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะยาก อันนี้จากที่เห็นใน trailer น่าจะเป็นโต๊ะของเรานะครับ โดนเพื่อนเขียนล้อเลียนนู่นนี่นั่น ไอ้อ้วนเนิร์ดเอ้ย แกมันอ่อนแอ แกเอ้ย วูดน้องเป็นใคร โอ้แต่ภาพเกมน่าสนใจมากนะครับ ระบบเกมก็ดูเก๋ๆดี ผมไม่เคยเล่นเจอเกมแบบนี้ และนี่ใครครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ท่าสวยเชียวนะ ขอบคุณสำหรับกุญแจ โอเค น่าจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่เหมือนกันหรือเปล่า นะครับ ตายซะ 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 ไอ้เนิร์ดน่าเกลียด แบ้ง โอ้โห บูลลี่กันแรงอยู่นะครับ ลูกคุณครูก็หลอน เอาล่ะ ออกจากที่นี่กัน เท่าที่ผมส่องต่างชาติมาดูเหมือน demo น่าจะไม่ยาวนะครับ เอาแล้วกุญแจเราไขไม่ได้ โอ้ แสดงว่าเป็นกุญแจที่อื่นเนาะ ลิ้นชัก โอ้ มีกุญแจอีกอันนึงด้วย อันนี้จะเป็นกุญแจประตูก็ได้นะครับ เอาล่ะ ขอเดินผ่านหน่อยนะ อย่าจับขา ขอบคุณครับ เอาล่ะ ฮะ เอานี้ไม่ให้เปิดเหรอให้ปีน เฮ้ แปลกๆนะเราอ่ะ เด้ ไอ้คุณให้บันไดกันอย่างนี้ <laughs> ได้เหรอ อ๋อค่อยๆลากไปนะครับแล้วมุมกล้อง ล็อกกันซะด้วย ใครโผล่ข้างหลังคือไม่รู้ ถอยเพื่อนถอยถอยอีกนั่นแหละถึงแล้วดีมาก ได้เวลาปีน โดนเกาะขา โอ้ หัวแตก ไม่ใช่เกาะขามันมาตรงหน้า โอ้ ยอะไรอีกเอา เราจะให้ผมปีนขึ้นไปทำไมในเมื่อประตูมันเปิดได้แล้วอ่ะโอ้เกมนี้จงใจแกล้งกันชัดๆ แกรู้ตัวไหมว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ ผมแค่โหลดเกมมาเล่นก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับเท่าที่รู้อุ้ย ทางไหนดี ทางนี้ไอ้เนิร์ดแต่ทางนั้นน่าสนใจกว่าผมขอไปดูครูบาตรงนั้นหน่อย เอ๊ะ เหมือนจะเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่ง หน้าตาหลอนจัดๆเหมือนเป็นแท่นทำพิธีกรรมนะครับแล้วก็มีของวางอยู่บนใบตอง นี่มันคุณใส่บ้านเรานี่หว่า <laughs> แสดงว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมของประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆนะครับและ ไอ้เพื่อนขี้บูลลี่ในห้องเนี่ยน่าจะใช้เจ๊คนนี้ในการสาปแช่งเราทำให้เรามาติดอยู่ที่นี่นั่นแน่ เหมือนเมื่อกี้จะเป็นทางไปต่อผมกลับไปทางเก่าก่อนแล้วกัน อ่ะทางนี้ไอ้เนิร์ด ไม่มีอะไรนะครับนึกว่าวงเวทที่พื้น ทางนี้จริงเหรอ What หน้าผมเวอร์มาก เกม jump scare เยอะ ผมว่าภาพเกมสวยนะครับแต่เรื่องการเล่าเรื่องยังไม่แน่ใจเพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่เจอฉากเล่าเรื่อง ตรงนี้มีกล่องอยู่ที่ดูน่าสนใจ เอ้าเราใช้กุญแจที่เราได้มาไปอันนึง อ้าวสิ่งที่อยู่ข้างในคือดูป้า ดูดิดูอ้าวคุณเก็บดูป้ามา แล้วมีน้องคนนั้นอยู่ข้างนอก อันนี้เหมือนเป็นทางออกจากโรงเรียนเลยนะครับแต่ว่าไม่มีกุญแจแน่เลย ผมว่าถ้าเราใช้ดูป้ากับเจ๊อาจจะได้อะไร โอ้ดูใกล้ๆแล้วหน้าหลอนจัด ใช้ไม่ได้เหรอ งั้นคงต้องไปต่อว่าใยแมงมุม มีการรณรงค์ให้หยุดบูลลี่กันในโรงเรียนนะครับแต่ดูท่าทางน่าจะไม่ได้ผล เอ๊ะ ห้องเรียนมีคนอยู่เต็มเลย ขอเข้าไปทักทายหน่อยนะครับ อ้าวต้องใช้รหัส แย่ละ ป๊าบ ไฟแช็กบวกธูปบูชาครูบา ก็คือเก็บไอ้นี่มา เราสามารถ combine item ได้นะครับเขาว่างั้น ตรงนี้มีหมาเห่าใบตองแห้ง เอาล่ะมาลองดูกันว่าจะเป็นไง ว้าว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  อุดหูแล้วจ้องหน้าผีแค่นี้ก็ไม่กลัว <laughs> เขาบอกให้เรารวม item นะครับใช้อันนี้ รวมกับเทียน โอเคเป็นครูบาที่จุดไฟเดี๋ยว ตรงนี้ก็โดนเหรอ <laughs> พี่แก้ puzzle แป๊บหนึ่งสิครับน้องอย่าเพิ่งกวน วางเรียบร้อย โอ้5327ขอบคุณครับครูบา เวลาน้องก็หายไปแล้ว เหมือน เอ๊ะ จะว่าไปผีตัวหลักที่นี่น่าจะเป็นผีเด็กนะครับที่มากลั่นแกล้งเราแต่ว่า งั้นผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใครเป็นคุณแม่เหรอ อยากรู้เนื้อเรื่องแต่ว่าเกมก็ไม่บอกอะไรเอาเป็นว่าเข้าห้องเรียนก่อนละกัน ขอหายใจแป๊บหนึ่ง มา โอ้ นั่นไม่น่าใช่เพื่อนเรา โอ้โอ อ๋อเป็นฉากเล่าเรื่องหรือเปล่า ย้อนมาในห้องเรียนห้องสมุดนะครับ มี <laughs> หน้าอย่างร้อน เพื่อนคนอื่นก็ดูไม่สนใจอะไรนะครับในขณะที่ อันนี้น่าจะเป็นเราที่ถูกบูลลี่อยู่ แปลกๆแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้วันนี้โอ้แดงแดงปิดหูปิดหู อุ้ยเดี๋ยว คุณต้องสไลด์ไปด้านข้างด้วยการกด A และ D โอ้โหตอนที่สไลด์อยู่อุดหูไม่ได้นะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเฮ้ย อันนี้สั่นเกิน โอ้หลอน จัด <laughs> Jumpscare คนเล่นสไลด์เร็วไอ้น้อง มันไม่เกี่ยวเลยทำไมสไลด์ใช้มือด้วยเหรอโอ้ยปิดหู โอ้โหบิดบิด ทำไมมันบิดได้ขนาดนี้ โอ้ หลอดแล้วปิดปิดปิด เทคนิคดูเกมผีไม่ให้กลัวเอามือปิดหูไว้นะครับ โอเครีบไปต่ออึ๊บอุ้ยอุ้ยหันมามองอุ้ยอุ้ยมีเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดินเข้ามาเฮ้ย เอาตาย พวกมันกำลังเล่นกับคุณฮะ แล้วก็ย้อนกลับมาในฉากที่เราถูกบูลลี่ คือ โอ้คุณครูก็คุยโทรศัพท์ไม่สนใจนะครับเปิดพุงซะด้วย <laughs> ไม่ธรรมดา เอาล่ะปัญหาคือฉากนี้ต้องทำไงนะครับ ถ้าผมเปิดประตูเลย โอ้เฮ้ยมือลอยเฮ้ยมือลอยเดี๋ยวก่อนเปิดเฮ้ยยุบปุ๊บปิด <laughs> ตรงนี้ผมเห็นมือลอย <laughs> คืออะไรวะเอ๊ะ มีคันโยกแปลกๆที่ไม่ควรเปิดหน้าผมเปิดโหมดผมเอาน้องแก้ puzzle นะครับ อาจจะต้องหาลำดับให้ถูกต้อง เอาสลับไปสลับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวกดมั่วก็ผ่านเชื่อผมผมทำมาหลายเกมแล้ว อ๋อนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วของจริง เอ๊ะโอ้โห ไม่มุดได้ไหมครับ โอ้โอ เจคนนั้นใช่ไหมเจในภาพที่เราเห็น เขากำลังเสริมสวยอยู่ เอาแล้วเราถอยไม่ได้ด้วยเอ๊ะ มีเสียงเด็กร้อง อ๋อต้องปิดหัว ปิดได้เนี่ยนะแล้วเจลูดไวกว่าเดิมเจลูดในกระจกลูดไม่โดนอะไรเลยเจ อะไรวะเฮ้ย ปุ๊บ แปลกๆอุดหูช่วยได้แน่นะ โอ้ โอ้เดี๋ยว คือ เริ่มมาคือวิ่งเลยเหรอได้วิ่งติด หนีพ่อหนุ่มหนีลุกก่อนโอ้โหเจ๊มาแล้วหนีปุ๊บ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 ต้องวิ่งไปถึงไหนครับเนี่ยว้าวว้ายติดองเจ๊กรีดเราต้องปิดหูเจ๊มาแล้ววิ่งว้า เล่นไงวะเกมนี้เนี่ย เจ๊กรีด เอ๊ ลดความกลัวถึงจะวิ่งได้ อ๋อความกลัวทำให้เราวิ่งช้าเราต้องลดความกลัวเยอะๆถึงจะวิ่งต่อได้ ต้องหยุดอ่านเดี๋ยวมันไม่ใช่ภาษาไทยผมอ่านช้าคุณรู้ไหม ไป อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ทางตันเหรอปีน ทันไหมเนี่ยน้องเจ๊อยู่ไหนเจ๊มาแล้วเจ๊เกาะขาแน่เจ๊เกาะขา <laughs> เสียวอุ้ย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 มุดต่อในท่ออีกเหรอโอ้โหเจ๊มุดตามแน่นอนผมไม่หันไปดูนะไม่หันได้ไหมต้องรีบวิ่งแล้ววิ่งพ่อหนุ่ม วิ่งถึงไหนวะเนี่ยยังไกล โอ้ยมีทางแยกอีกเหรอคุณต้องรอผมเล่นแน่ๆเจ๊แม่งมาแน่ <laughs> อ้าว เจ๊ไปทางนั้น แล้วผมต้องตามไปไหมอะ โอ้ยเจ๊กลับมาเจ๊ come back เอาแล้วตูงงแล้วงงแล้ว <laughs> ไม่อย่าตามมาลงได้ป่าวะลงได้ใช่ไหมลงลงลงพ่อหนุ่มลงลงโดดไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยมุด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 ปิดปิดตาปิดปิดตอนมุดโอเคโอเคทางตันโอ้โหแล้วผมจะจุกเจ๊ยังไงวะเจ๊แม่งมาเนี่ยแล้วติดปิด item เฮ้ย อย่าบอกนะเจ๊ติดอยู่ข้างบนลงมาไม่ได้ ผมว่าใช่เจ๊มันติดอยู่ข้างบน โอ้แล้วเฮ้ยโอ้ยเจ๊มา <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย ผมควรจะไปมอบให้เจเขาไหมครับโอ้สงสารอ่ะ <laughs> หรือบางทีเราอาจจะมุดผ่านกระโปรงเจไปได้เชื่อผม <laughs> ไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้ยเกม อุ้ยอุ้ยเลี้ยวซ้ายโอเครอบนี้มันจะมีทางหลอกอีกไหมครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรรอยเลือดรอยเลือดทางนี้เหรอทางนี้ก็ได้ไปไป <laughs> ผมว่าทางนี้แหละถูกต้องโอ้โห โอ้โหมุดมุดมุดถ่ายมุดได้ยังวิ่งวิ่งต่อยาวไปเว้ย เฮ้ยเจมาอะไรวะเนี่ยมาได้ไงเรา แม่นหลอก แม่นมีการปิดหลอกด้วยไม่ปิดจริง คำว่าเกลียดคงยังไม่พอแต่ผมไม่ไหวกับเกมบ้านี่จริงๆ ให้ตายเถิดโยม ไป มันจะปิดตรงนี้เปิดเปิดเปิดสิพ่อหนุ่มเปิดเปิดแล้ว <laughs> อุ้ยล่วงโอ้ โอ้โหทะลุกระจกปึ๊บ โอ้มาเจอรั้วลวดหนาม ที่วางอยู่ที่พื้น ยังมีอารมณ์เก็บไฟแช็กที่เปียกน้ำ จุดได้เหรอ โอ้ โอ้ยเป็นเจ๊คนนั้นจริงด้วยนะครับผมจำสร้อยได้ จับมือผมทำไมผมเขินนะ อ้าว ดับไฟ โอ้ โอ้ โดนเจ๊งาบเป็นฉากจบ demo อันนี้คือ bad ending เหรอ <laughs> โดยรวมคือ gameplay มันก็
Hey, wake up!
เฮ้ย
Wake up! We have to get out of here.
เราต้องออกจากที่นี่ตื่นแล้ว มีสาวมาช่วย เอ้า ไม่ใช่สาวที่ตายตอนแรกแน่นะแอะ ผมว่าคนนั้นแหละ <laughs> คน คืออันนี้มโนเนื้อเรื่องเลยนะ อาจจะเป็นสาวอีกคนนึงที่เคยถูกบูลลี่มาก่อนเรา แล้วเราอาจจะเคยใจดีกับเขานะครับ คอยเป็นห่วงเขา แต่สุดท้ายคนนี้เนี่ยก็ถูกบูลลี่แล้วก็ส่งมาที่โลกนี้แล้วก็ตาย ซึ่งพอคนนี้ตายไปเนี่ยไอ้เพื่อนที่โรงเรียนก็เลยมาบูลลี่เราต่อ เพราะว่าเราไปช่วยเพื่อนคนนั้นไง จนสุดท้ายเราถูกส่งมาที่โลกของวิญญาณ น้องคนนี้ก็เลยมาช่วยเรา และผมขอทายว่าฉากจบของเกมเราต้องหนีรอดออกไปได้ แต่ว่าเกมจะมาเฉลยที่หลังว่าจริงๆน้องคนนี้ตายไปแล้ว น้องเป็นผี ถึงเราจะรอดไปได้ก็ตาม แต่ว่าน้องต้องติดอยู่ที่นี่ โอ้โหดราม่า <laughs> เป็นไงมโนไปไกล ก็ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบเกมนี้หรือเปล่านะครับ โดยรวมสำหรับผมอะ gameplay มันก็ใช้ได้อยู่ ถึงจะมีการออกแบบมันน่ารำคาญบ้างก็ตาม ไอฉากวิ่งหนีตอนท้ายนี่ผมโคตรเกลียด แต่ก็เถียงไม่ได้นะครับว่าหัวใจมันเต้นรัว มีความระทึกดี ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นตัวเกมเต็มไหมนะครับ ต้องแบบว่าอยากขอลองส่องดูใน YouTube ก่อน ทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกคนที่คอยให้การสนับสนุน วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ